น้ำใบย่านางจ้า
กรุงเทพซื้อ
ที่สุดใส่ปลาร้าจ้าปลาแดกบ้านเฮา
มีปลาแดกซื้อ
หอมขนาด
มันปลาแดกซื้อเด้ปลาแดกบ้านเฮาเด้
ซ้ำนี่แหละ รสชาติอร่อย
ตายบ่เอาเรื่องเลย
ปลาลงจ้า ปลาย้อน ย้อนหนูอ่ะหน่อย ปลาย้อนซื่อๆอันนี้ไข่ปลาสลิดนะคะทุกคน
ย้อน ย้อนหนูพะนะ
ลงไปแล้วจ้า ขอให้บอกอ๋อเป็นแต่แซ่บขนาดพี่น้อง ผักหวานลงไปแล้วเด้อ เต็มหม้อค่ะ
บ่ไปแกงอยู่ครัวยาเนาะ
ถือว่าพลาด ถือว่าพลาด
จังคือบ้านนอกค่ะ
นี่แหละคักแล้ว ล่นหม้อ ล่นหม้อ
เหลือไข่มดแดงอีกนะคะ
ผักหวานกับใบแมงลัก ผักอีตู รัวรัวไข่มดแดง ลงไปแล้วจ้าทุกคน ไข่ปลาสลิด ไข่มดแดง
มีแต่วิตามินทั้งนั้นเลย
เห็ดสามชนิด ไข่ปลาสลิดผักหวานปาดอ่ะน้อย คักคักคัก
ไปยกหม้อไปเลย